อ่าก็กราบสวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอน อ่าการลง อ่า item ของที่ว่าเป็นพวก prop นะคะที่เป็นรูปแบบใน item ในการกดใช้ก็คือเป็นการกด use นะคะก็คืออ่าบางที่เขาก็จะมีแจกฟรีแต่เขาไม่ได้สอนวิธีการลงเนาะว่ามันต้องมีขั้นตอนลงยังไง แต่เขาจะให้เป็นไฟล์แบบเปล่าๆมาก็คือเป็นไฟล์แบบนี้ อ่า อันนี้ก็คือเป็นไฟล์ของโมเดลนะคะ ก็คือเป็น สอง ตัวนี้ ก็คือบางที่มันอาจจะเยอะกว่านี้ อาจจะเป็น สาม ตัว แต่ของอันนี้มันจะมีแค่ สอง ตัวนะคะ ก็แล้วก็มันจะมีเป็นไฟล์แบบ อ่าแบบนี้มาให้ สำหรับที่เขาแจกฟรีเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้มาให้ มันจะมีมาแค่นี้ อันดับแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือ อ่า กดตรงนี้นะ อันดับแรกคือหาไฟล์โฟลเดอร์ที่ว่าอ่าเป็นไฟล์สคริปต์โมเดลของเราเนี่ย ที่ว่า เรากด run อยู่นะว่ามันชื่อสคริปต์อะไร เราเข้าไปที่ Client เลยค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วกด edit ด้วย Notepad นะคะ หรือก็อะไรก็ได้ที่ เรามีเนาะ แล้วเราก็กดเลื่อนมาเลยค่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดเลย อ่ะ ทีนี้ ถามว่าเราจะทำยังไง อันดับแรกนะคะ ก็สมมุติว่าร้านเขาเนี่ย หรือที่เขาแจกฟรีเนี่ย มันแปะโมเดลมาแบบนี้ใช่ไหมอ๋ออันนี้มันซ้ำกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลบอันนี้นะคะ ลบ ปาบก็ให้ สมมติว่า มันแจกโมเดลมาเป็นอย่างนี้อ่ะ เรากด copy มาเลย กดคัดลอก แล้วก็มาลง enter บรรทัดล่างสุดเลยนะคะ กด enter กดวางปุ๊บ ทีนี้มันจะได้เป็นต่อมาเห็นไหมคะ สอง สองที่เนี้ยมันเหมือนกันเลย แต่ทีนี้อยากให้สังเกตนะคะว่า ทำไมแบบลงไปแล้วมันถึงกด use ใช้ยังไม่ได้ ลงไปแล้วทำไมมันถึง อ่า ใช้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อันดับแรกให้ทำการเช็คนะคะว่า ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันเหมือนกันเปล่า แล้วก็ให้มาเช็คตรงนี้ prop อ่า บางที่เนี่ยเห็นไหมมันจะเรียงกันก็คืออันเนี้ย อ่า prop หนึ่งหนึ่งเก้า prop หนึ่งหนึ่งเก้าเห็นไหม อันนี้จะเป็น prop อ่าหนึ่งสองศูนย์แต่บางที่มันให้อาจจะให้มาเป็น prop สอง prop สามอะไรเงี้ย ก็คือเรามีมันมันซ้ำกันค่ะ มันก็เลยไม่สามารถอ่านค่าตรงนี้ได้ ให้เราทำการเปลี่ยนตรงนี้นะคะ สมมุติว่าอันนี้ อ่า สมมติว่าอันนี้เป็นร้อยยี่สิบแล้วก็เปลี่ยนเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย ก็คือเปลี่ยนสีที่ตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะคะ ให้เป็น อ่า อันนี้ร้อย prop หนึ่งหนึ่งเก้า อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น prop หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ แล้วก็ชื่อตรงนี้ก็คือเป็นชื่อ อ่า โมเดลที่ที่ว่าเราจะตั้งหรืออะไรก็ตามแต่ ให้มันเป็นแบบ อ่า เป็นการเรียกใช้ แล้วก็ อ่า พอมันได้อย่างนี้มาแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกเลยค่ะ อ่า อันดับที่สองนะคะ ก็คือเป็นการเพิ่ม อ่า ในไฟล์นี้ ว่าเขามาให้ไฟล์เดียวเราก็ต้องไล่ไปทีละไฟล์ เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์นะคะ แล้วกด edit อ่าแล้วก็เลื่อนลงข้างล่าง ป๊าบ อ่า เราจะสังเกตนะคะว่าเมื่อกี้มันเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า อ่า นี่นะคะ dino อ่า dino dino prop หนึ่งสองศูนย์ แต่นี่จะเป็น อ่า dino prop หนึ่งสองศูนย์เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็น dino ก็คือเป็นการเรียกใช้ของสคริปต์ตัวนี้เข้ามา ทีนี้ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราได้เราลงตรงนี้ไปแล้วใช่ไหม อ่ะถ้าเราอยากเพิ่มเราก็กด copy เลย แล้วก็แค่ enter สมมติว่าเราได้ได้ prop มาใหม่นะ enter เรากด copy แล้วเราก็แค่มาเปลี่ยนตรงเนี้ย ให้มันตรงกับตรงเนี้ย เนี่ย ให้มันตรงกัน แค่นั้นเอง มันก็จะเป็นการเรียกของตรงนั้นมา แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น อ่าร้อยเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ย ให้มันตรงกับฝั่งทางเนี้ย ให้มันตรงกัน ให้มันตรงกับตรงเนี้ย อ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยเราลงไปแล้วมันเป็น อ่า dino ก็คือเป็น dino ร้อยยี่สิบ ชื่อ item ก็คือ dino ก็คือเป็นชื่อ ชื่อที่เราจะตั้งอ่ะ แล้วแต่เราจะตั้ง ถ้าจะตั้งแบบไม่ให้มันสับสนคือตั้งเหมือน กับชื่อโมเดลที่เราได้มาก็ได้ อ่ะ เรากด save นะคะ อันดับถัดไปนะคะ ก็ มาที่ไฟล์ stream นะคะ อันนี้สมมุติว่าถ้าในกรณีที่เราได้เป็นไฟล์พวกนี้มา เราก็แค่กดปุ๊บ อ่ะ เปิดไฟล์ตรงนี้ copy มา copy อ่ะ แล้วกดวาง ป๊าบ อ่ะ แค่นี้ อันนี้จะเป็นการลงไฟล์ prop เป็นการที่แบบให้มันเรียกใช้ prop ตรงนี้ ทีนี้ทำยังไง prop ถึงจะขึ้น อ่ะ มา อันนี้เลย resource กด edit ปั๊บ เห็นไหมคะ มันเหมือนกับอะไร มันจะเหมือนกับตรงนี้ อ่า ปึ๊บ สมมติว่าถ้าในกรณีที่เราจะเพิ่มให้มันเรียกใช้ไฟล์ ก็ให้ทำการกด copy ตรงนี้มาได้เลย ปึ๊บ ถ้าขี้เกียจพิมพ์มานะ อ่า กดชื่อ ปึ๊บ ดับเบิลคลิก กด Ctrl V แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะคะ ก็คือให้มันครบเลย อ่า ปึ๊บ ปั๊บ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไป ให้มันเหมือนกัน ก็คือให้สังเกตเลยฮะ ถ้าเกิดว่าของแต่ละอันมันไม่เหมือนกันอะเราก็ต้องสังเกตตามสกุลมันค่ะ มันจะเป็น Y T Y P นะคะ ก็คือต้องมาลงตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น Y D R ก็จะเป็นตรงนี้ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันจะมีไฟล์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งไฟล์ มันจะเป็นไฟล์ Y T D แล้วก็แค่ก๊อปตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นการทำแบบนี้เลยอะอ่ะ แล้วก็กด save พอ save เสร็จปุ๊บนะคะ อ่ะ เราก็มาตรงนี้เลย config อ่า เราเลื่อนลงล่างสุดเลยนะคะ ปั๊บ อ่า สังเกตนะคะว่ามันจะมีคำว่า prop หนึ่งสองศูนย์ อยู่เหมือนเดิม อีตัวเนี้ย ก็คืออันนี้จะเป็นชื่อ prop แล้วก็ item use dino ก็คือถ้าในกรณีเนี้ย เราอยากให้ item ที่ชื่อแบบที่เราไปตั้งใน เอส คิว แอล อะค่ะว่า อ่า จะให้มันเป็นชื่ออะไรแล้วก็ใส่ตรงนี้เลย แล้วมันจะเป็นการเรียกใช้ prop ตัวนี้ขึ้นมา แล้วมันก็จะไปไปอยู่ในพิกัดที่เขา fix มาให้ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหล่ตรงขาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอะไรเงี้ย ก็คือเราต้องลงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมสังเกตตรงนี้นะคำว่า prop แต่ถ้าอยากจะเพิ่ม item ก็แค่ copy ค่ะ copy มา สมมติว่าเราได้ไฟล์ที่ชื่อแบบอื่นๆมาเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสองหนึ่ง สองหนึ่ง สมมติว่าเปลี่ยน อ่า ได้ item ที่ชื่อ อี อี มาแล้วก็ใส่เป็น อี อี ไปเลยอ่ะ ขอโทษค่ะ แป๊บนึง ปึ๊บ อ่ะ สมมติว่าได้ชื่อ อ่ะ อี อี อ่ะ แล้วก็ใส่ อี อี แล้วก็สมมติว่า item use ที่เราจะใช้ use ก็คือชื่อ dino แล้วก็ใช้ชื่อว่า dino แล้วก็ทำการไปลงใน เอส คิว แอล อีกทีหนึ่ง ก็คือ อ่า โดยการคัดลอกชื่อ อ่า ตรง item use เนี่ย ที่มันเป็นชื่อ item ที่เราจะไปลงใน เอส คิว แอล นะ สมมุติว่าเราจะ <coughs> เราจะลงใน เอส คิว แอล นะ ก็ก๊อปแล้วก็ไปลงใน เอส คิว แอล มันจะเป็นอยู่ใน item แล้วก็ลงเหมือนทั่วไปเลยค่ะ ก็คือคนที่ทำเซิร์ฟเวอร์นี่น่าน่าจะรู้เนาะว่าลง เอส คิว แอล มันทำยังไง อ่า กดบันทึกนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะไป start ไฟล์ตรงนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะ เราสามารถทำเองเบื้องต้นได้ โอเคเนาะ ก็ อ่า ขอปิดการทำคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ